สวัสดีค่ะสไตล์ยายนวลค่ะวันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวน้ำค่ะทุกคน นี่แหละค่ะของสดเราก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะอันนี้ก็เป็นหมูหมักนะคะเป็นหมูสไลด์หมักค่ะหมักนุ่มนะคะอันนี้ก็เป็นหมูเด้งค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเกี๊ยวค่ะวันนี้เราจะมาทำเกี๊ยวน้ำหมูเด้งนะคะทุกคน ช่วงนี้ตลาดเขาก็ปิดหมดนะคะ ก็หาซื้อยากหน่อยอะไรก็ มีอะไรในตู้แล้วก็เก็บมาทำนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะทุกคนขั้นตอนแรกยายนวลก็จะเอาของทุกอย่างนี้นะคะเราก็จะห่อเกี๊ยวก่อนนะคะ ห่อเกี๊ยว เราไปลวกขั้นตอนแรกเดี๋ยวยายนวลจะลวกก่อนนะคะ ค่ะในระหว่างรอน้ำเดือดแล้วก็ห่อเกี๊ยวเลยค่ะนี่เราก็จะเอาหมูเด้งเรานี่แหละค่ะมาห่อเกี๊ยวเราก็จะทำอย่างนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ก็ห่อแบบนี้เลยค่ะ เราจะห่อยังไงก็ได้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ ยายนวลก็จะห่อง่ายๆอย่างนี้แหละค่ะ เกี๊ยวเราก็จะ ลวกเลยนะคะเราไม่ได้นึ่งค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนวลก็ใส่ รากผักชีลงไปนิดนึงค่ะแล้วก็ คนอร์ก้อนค่ะครึ่งก้อน ซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเรามาปรุงข้างนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนค่ะทุกคน อันนี้คือลอยๆนี่คือเป็นพริกไทยป่นนะคะ เมื่อกี้ยายนวลไม่ได้เปิดกล้องค่ะ ค่ะน้ำซุปเราเดือดแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเทลงไปรวมกันไปเลยค่ะ ไม่เทก็ได้นะคะเอาน้ำซุปราดไปเลยก็ได้ค่ะแต่ยายนวลก็อยากจะให้มันร้อนๆหน่อยค่ะนี่แหละค่ะ รสชาติตามที่เราต้องการแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เราก็ ตักเสิร์ฟเลยนะคะ รอให้เดือดอีกนิดนึงไปคนมากไม่ได้เดี๋ยวเกี๊ยวจะเละไปค่ะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ เกี๊ยวน้ำยายนวลค่ะ นี่ค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เราชิมแล้วว่ารสชาติ ที่เราต้องการแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปปรุงเครื่องเลยนะคะ ปรุงเครื่องแล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะ เมนูง่ายๆของยายนวล เกี๊ยวน้ำหมูเด้ง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ